สวัสดีครับ ขณะนี้เราอยู่ในเกม Raji An Ancient Epic Raji นั้นเป็นนักแสดงละครสัตว์ เธอนั้นเป็นกำพร้า ครอบครัวเดียวที่เธอเหลืออยู่นั่นก็คือโกรู น้องชายของเธอ ในวันงานเทศกาล อสูรได้เข้าโจมตีงานเทศกาลที่พี่น้องได้ทำงานอยู่ ขณะที่กองทัพอสูรได้ทำลายทุกสรรพสิ่ง สามตนในนั้นได้ลักพาตัวโกลูไป สิ่งนี้ทำให้ Raji จะต้องเดินทางเอาตัวน้องชายของเธอกลับคืนมาให้ได้ ในขณะเดียวกัน เธอก็ถูกจับตาดูโดยพระแม่ทุรคาและพระวิษณุ พระแม่ทุรคานั้นสนับสนุนสาวกที่อายุน้อยของเธอ ในขณะที่พระวิษณุนั้นได้ตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับ Raji Raji ได้ผ่านซากปรักหักพัง และไปถึงวิหารพระแม่ทุรคา พระแม่ทุรคาได้ประทานตรีศูลอันศักดิ์สิทธิ์ให้กับเธอ ซึ่งเธอใช้เพื่อต่อสู้และฆ่าอสูรและช่วยเหล่าเชลยที่ถูกจับไว้ เธอยังค่อยๆนึกถึงความทรงจำในวัยเด็กของเธอ ผู้ที่บงการอยู่เบื้องหลังการลักพาตัวของโกรู และการบุกรุกของอสูรก็คือจอมอสูรมหาภรสุระ ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นถึงหนึ่งในพวกพราหมณ์ ผู้มีความรู้ทางจิตวิญญาณ แต่ถูกขับไล่เพราะความเย่อหยิ่งของเขาเอง เขาจึงได้บำเพ็ญเพียรเพื่อขอพรจากพระพรหม ให้ประทานพรแห่งความเป็นอมตะและตรีศูลอันทรงพลังให้กับเขา ด้วยพลังเหล่านั้น เขาได้รวบรวมกลุ่มอสูรและเริ่มทำลายล้างโลก เมื่อพระแม่ธรณีเรียกร้องให้เขาหยุดยั้งการกระทำสิ่งเหล่านี้ เขาก็ได้ฆ่าเธอ พระศิวะทรงโกรธกริ้วเป็นอย่างยิ่ง และได้กักขังเขาเอาไว้ หลังจากถูกกักขังมาหลายปี มหาภรสุระก็ได้กลับมาอีกครั้ง Raji ได้ตามอสูรที่พาโกลูและเด็กๆอีกหลายคนไปที่ป้อมปราการ ที่นี่เธอได้รับคำสอนอันศักดิ์สิทธิ์จากพระวิษณุ ซึ่งเริ่มพบว่าเธอนั้นมีความสามารถ เมื่อไปถึงป้อมปราการ หัวหน้าอสูรได้ส่งโกลูไปให้มหาภรสุระผ่านทางประตูเวทมนต์ก่อนที่ Raji จะมาถึงไม่นาน จากนั้น Raji จะไปยังเมือง ฮิรัญญานาคิรี ซึ่งเป็นเมืองแห่งสวรรค์และเทคโนโลยีขั้นสูงของพระวิษณุ ซึ่งถูกรังคา ราชินีอสูรผู้ทรงพลังเข้ายึดครอง ทำให้ยามของเมืองอยู่ภายใต้มนต์สะกดของเธอ และเธอได้วางยาพิษลงในผืนน้ำ Raji ได้วิ่งไปรอบๆเมืองและสังหารสมุนของรังคา เธอยังได้รับดาบและโล่ศักดิ์สิทธิ์จากเทพทั้งสองที่เฝ้าดูเธอ ในที่สุด Raji ก็ปราบรังคาได้สำเร็จ จากนั้นจึงได้ขี่มายุรา นกยูงสีขาวขนาดยักษ์ มายังดินแดนของมหาภาราสุระ เมื่อเธอไปถึงดินแดนแห่งมนตรา Raji ได้พบว่าหลายคนนั้นถูกมหาพระสุระฆ่าหรือถูกทำให้เป็นหิน หลังจากต่อสู้ผ่านฝูงอสูรและทำให้นาคสงบลง ในที่สุดเธอก็เผชิญหน้ากับมหาพระสุระ เขาบังคับให้หัวหน้าพราหมณ์มอบม้วนกระดาษโบราณให้เขาและได้หลบหนีไป Raji ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการต่อสู้ ซึ่ง Raji ได้ใกล้ตายและได้รับการชุบชีวิตโดยพราหมณ์และได้พบกับน้องชายของเธออีกครั้ง อย่างไรก็ตาม มหาพระสุระต้องการแก้แค้นเทพที่กักขังเขาเอาไว้ แผนการของเขาคือการเปิดประตูสวรรค์ เพื่อเขาจะได้บุกอาณาจักรของเหล่าเทพและสังหารพวกเขา ม้วนกระดาษที่เขาหยิบมาจากหัวหน้าพราหมณ์ได้บรรจุคาถาเพื่อเปิดประตูแห่งนี้ Raji ได้รับเลือกให้เป็นนักรบที่จะหยุดยั้งเขาและฟื้นฟูความสมดุลของจักรวาล ดังนั้นเธอจึงเดินทางต่อไปโดยทิ้งโกรูไว้กับเหล่าพราหมณ์ Raji ได้ไปถึงทะเลทรายที่ซึ่งมหาพระสุระได้เริ่มต้นแผนการของเขาที่นี่ ที่นี่เธอจะได้รับจากสุดาชาญอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของพระวิษณุ เธอได้ตะลุยผ่านทะเลทรายและฆ่าอสูรในที่สุด Raji ได้เผชิญหน้ากับมหาพระสุระและเกือบจะพ่ายแพ้ เขาได้หลอกล่อเธอด้วยร่างโคลนของเขา ขณะที่ Raji ต่อสู้กับร่างโคลน จอมอสูรก็ได้บังคับให้โกรูซึ่งตกอยู่ภายใต้มนต์สะกดของเขาท่องบทสวดมนต์เพื่อเปิดประตูแห่งสวรรค์ ตอนนี้แผนการได้สำเร็จแล้ว มหาพระสุระจึงเริ่มโจมตีอาณาจักรแห่งทวยเทพ โกรูได้กลับมารวมตัวกับ Raji อีกครั้ง เนื่องจากชะตากรรมของทั้งเทพเจ้าและมนุษยชาติจะเป็นอย่างไรต่อไป ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไป ซึ่งนั่นก็เป็นตอนจบของ Raji An Ancient Epic เล่าเรื่องโดยผม Mao4K Gamer ถ้าใครอยากฟังอะไรเรื่องต่อไป คอมเมนต์กันเข้ามา แล้วผมจะไปเล่นแล้วมาเล่ากันให้ฟัง